สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้ที่งานพระนะคะพี่น้อง ต้าวเพชรต้าวพลอย ลาปู่ ย่าปูกับอีพ่อบอย เพื่อที่จะไปทำการแสดง
เสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงเสกเครื่องถวายเหล่านี้ให้เป็นอาหารทิพย์และประทานให้ลูกหลานนำไปรับประทานไปแจกจ่ายรับประทานเพื่อความเป็น
สาธุ นะ คนสวยตื่นไหม
เอาแจกแจกแจกเอา
แจกค่ะ
น้องเพชรแจกเร็ว
น้องเพชรแจกหน่อยค่ะ
แจกพี่ๆเขาเร็ว เอาให้เขาเอาให้
น้องเพชรจะแจกผลไม้นะคะ
เอา
สดใสตอนเช้า
แจก เอาให้พี่เขานี่ เอาให้พี่เขา เอา
ตื่นไปลูก
ตื่นตื่นสูแต่งหนาผู้ให้
คนสวยเออ <laughs>
ลูกกูเลยตื่น นี่ถ้าผู้ให้ให้เนาะ เอาให้พี่เขาเร็ว เอาให้พี่เขาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เอาแม่ลูก เออเอานี่เอานี่อีก เอานี่อีก
ขอบคุณค่ะ
เอาครับส่งให้แจ็คกี้เอาส่งให้แจ็คกี้
โอ้ยหลายคือเก่งแต่ว่า มาเร็วมาเร็วขอค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย
เอาส่งให้ต้อยเอาส่งให้ต้อย
เออ คนอ่ะเอ้ยคนเก่ง จ้า
เอาแอปเปิลให้อาจารย์ตั้มเอาอาจารย์ตั้ม
บ่ได้ซื้อมาเลยนะครับแต่ว่าไปซ่อมแล้ว
เออ ประหยัดใส่ก่อนหลาเอ้ย
สวย
รายใจหลายคือกัน
เต้าเพชรเต้าพลอย
เอากล้วยเอา กล้วยมันใหญ่ปวด
โอ้อีหลาตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้
ก็ได้ขึ้นห้อนห้าน ห้อนย่ำสิขึ้นจังไดมิดซีรี
รับมิจิลี
กองก้นขูดจุดเบืองเงินเบืองเงินเบืองนะ เบืองเอากล้วยบ่เบือง
อืม
เว้าคืออดคืออยากไรต่อ ศิลปินแห่งชาติ
เออได้รับรางวัลมาคือบ่ฉลองรางวัลเนี่ย
เอาให้กาดำเร็วเอาให้กาดำ กาดำ